สวัสดีค่ะ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors นะคะ วันนี้กวางจะพามารีวิวรถเจ้า Honda Accord ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อี แอล ค่ะ หรือ Gen แปด ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ราคาออกห้างทุกคนรู้กันเลยเนาะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น กว่าๆเลยอ่ะแต่วันนี้นะคะ กวางได้มาในราคาที่คนจับต้องได้ บอกก่อนว่าราคาทุกคนจะลองว้าวมากอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวรถก่อนเลยเนาะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นรถสีขาวนะคะ ออกขาวมุกนิดหน่อย ตัวนี้นะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้ว นี่มาพร้อมโลโก้ Honda นะคะ โลโก้ Honda ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยอาจเป็นโครเมียมเลย แล้วก็มาที่ไฟนะคะ ไฟจะเป็นตัว Multi Deflection เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ นี่สวยๆเลยอ่ะพามาดูตัวล้อรถนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะทุกคนค่ะล้อเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวนี้ที่ชอบมากๆก็คือว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะ ตัวกระจกตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเวลาเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามา แล้วก็ตัวโครเมียมอ่าเป็นขอบโครเมียมตัวนี้นะคะทำให้รถเรียบหรูดูแพงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วมือจับนะคะที่สำคัญอันนี้ชอบโดยส่วนตัวเนาะก็จะเป็นมือจับโครเมียมค่ะเออรักษาดูแลดีมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันนะคะ ว่ารถคันนี้มีสภาพใช้เป็นแบบไหนเจ้าของเดิมดูแลดีไหมพามาดูกันเลยมานี่เดี๋ยวพาดูนะคะ ตัวนี้นะคะยังเป็นกระจกของ Honda แบบเดิมนะคะ นี่ตัวโลโก้ของเขายังมากับตัวรถอยู่เลยเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากค่ะ แล้วพามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังทรงของ Accord ตัวนี้นะคะ จะเป็นทรงแบบตุดเป็ดนิดนึงออกมาค่ะ ดีไซน์เขาจะดูดีมากที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ไฟทรงรูปทับทิมค่ะจะยาวเวลาเบรกนะคะ มองเห็นได้ชัดมาก ตัวท่อนะคะ สามารถไปแต่งเติมเพิ่มได้เนาะตัวนี้ยังเป็นท่อที่เดิมมาจากโรงงานเลยอ่ายังไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมอะไรมาเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ สัญลักษณ์ของ Honda เนาะอ่าโลโก้ตัวนี้เลยเป็นตัวโครเมียมสีแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนยังรักษาดีอยู่นะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Accord ตัวนี้เลยค่ะ นี่อยู่ข้างบนรูปไฟนะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปเนาะเซ็นเซอร์หลังจะมีอยู่ที่ สี่ จุดนะคะ ชนฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้จะมีเซ็นเซอร์บอกนะคะ นี่รถสวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ สองจุดศูนย์ อี ต้องบอกก่อนเลยทุกคนกลัวว่าจะกินน้ำมันบอกเลยว่า สิบสี่ กิโลลิตรค่ะ ประหยัดอยู่นะ ที่ใส่ของหรือว่าสัมภาระนะคะ เวลาออกต่างจังหวัดเนาะทุกคนที่ใส่ของใหญ่มากอะ่ะ ดูสิโหมาดูเครื่องมืออะไรมีครบไหม ตัวนี้ยังมาครบเหมือนเดิมนะคะล้อแล้วก็เครื่องมือแม่แรงนะคะบรรจุของได้เต็มๆเลยค่ะ ก็พามาดูรอบๆรถหมดแล้วนะคะ จะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไง มีลูกเล่นหรือฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ พามาดูด้านในกันเลย ด้านในนะคะ เปิดมานะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้จะได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลยอ่าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนี่มาดูไมล์มาดูเลขไมล์กัน signature ของเรานะคะ คันนี้ปี สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ตกเฉลี่ยต่อปีอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เองค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิไมล์แบบว่าไมล์การใช้รถอ่ะค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายค่ะ ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดเนาะบอกเลยว่าอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ กิโลลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะเราพามาดูตัวคอนโซลนะคะ ตัวคอนโซลคือนั่งสบายมากเลยทั้งสองฝั่งคนขับกับคนข้างนะคะ คอนโซลเขาจะค่อนข้างเรียบหรูดูดีนิดนึงเนาะอ่ะตัวปุ่มปรับทุกอย่างนะคะ ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าเป็นตัว ซี ดี นะคะ ปุ่มปรับแอร์ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะมีปุ่มปรับเสียงนี่ปรับเสียงเพิ่มเสียงนะคะ โอเคก็ตัวคอนโซลก็จะค่อนข้างดูดีนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าอย่างที่บอกไปเริ่มคลิปนะคะค่ะ แล้วก็ตัวมีตัวล็อกเด็กด้วยนะคันนี้จะพามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังที่นั่งค่อนข้างกว้างนะคะคันนี้คันนี้จะมีแอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีที่พักแขนนี่ที่วางแก้วนะคะ นั่งสบายมากเลยค่ะ ข้างหลังตัวนี้นะคะ ตรงฝ้าเพดานนะคะ จะไม่มีรอยเลยค่ะ ทุกคนดูแลรักษาดีเหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นรถปี สิบเอ็ด แต่เจ้าของดูแลรักษาดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้า Accord คันนี้นะคะ จะมีแอร์หลังมาให้บอกเลยว่าเปิดแอร์ข้างหน้าเย็นฉ่ำทั้งคันค่ะ นี่คือเย็นจริงๆนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคนจะมองว่าคันนี้รถปี สิบเอ็ด ค่ะ ว่าตัวห้องเครื่องจะต้องเก่าหรือว่ามีปัญหาแน่นอนบอกเลยว่าห้องเครื่องเราดูสะอาดมากค่ะ ไม่เคยมีขาดการดัดแปลง ตัวนี้นะคะเป็นโช้คหน้าคู่ไฟฟ้าค่ะ เจ้าของเดิมเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะเออดูสิตัวห้องเครื่องสวยมากค่ะ เม็ดอาร์ตอะไรยังอยู่แบบปกติ แบบเดิมเลยค่ะทุกคนค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ ทุกคนจะมองว่ารถกินน้ำมันแต่ไม่ได้กินน้ำมันเลยนะทุกคนค่ะ อัตราการวิ่งนะคะ สิบสี่ กิโลลิตรค่ะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยออกต่างจังหวัดก็ดีค่ะ อันนี้ประหยัดน้ำมันเนาะถ้าวิ่งในเมืองก็ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตรค่ะทุกคนค่ะ คันนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าค่ะ มาคู่กับเกียร์ ห้า สปีดนะคะอ่ารถสวยบอกเลยอ่ะทุกคนถ้าคนไหนได้คันนี้ไปเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ เดี๋ยวมาบอกราคากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปฟังในส่วนของราคากันนะคะ คันนี้เป็น Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ ปี สิบเอ็ด ขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะทุกคน คันนี้นะคะประหยัดกว่าออกห้างไป แปดแสน นะคะ ออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ กวางขายอยู่แค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกคนคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ฟรีดาวน์ค่ะทุกคนค่ะ และถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อทางช่องทางเบอร์ด้านล่างได้เลย หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ วันนี้กวางต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ